สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับ b The Bird Channel นะครับผมกับเกม Line Rangers นะครับวันนี้นะฮะก็จะมาสุ่มกาชานะครับในตู้แสงนะครับซึ่งผมก็จะมาล่านะครับ Ranger นะครับเอ่อที่ผมยังไม่เคยได้นะก็คือ Brown นะฮะตัวนี้อืมเขาเรียกว่า Brown เลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าเป็นร่างเก้าดาวนะก็จะชื่อว่า Brown พรานจระเข้นะฮะ Brown จระเข้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อยากได้อนูบิสนะครับผมส่วน Brown ตัวนี้นะฮะได้มาแล้วนะ อันนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้วเออ Brown ล็อกเออ บาวล็อกได้ไปแล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่ยังไม่เคยได้นะคือบาวนักมายากลนะ มีตัวไหนอีกอะที่น่าสนใจแจ๊สก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัว damage ผมยังไม่ค่อยแรงนะอ่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมอ่าในตู้แสงนะครับ ส่วนตู้มืดเดี๋ยวค่อยไปเปิดนะครับเพราะว่า ก็จะดูก่อนนะว่าผมต้องการหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงนี้ผมอยากได้อนูบิสนะครับมาเป็นแทงค์ให้หน่อยเพราะว่าทีมผมเนี่ยขาดแทงค์นะอยากได้อนูบิสนะบางทีก็อยากได้เออนาฬิกาปู่เหมือนกันแต่ผมว่าอ่ะอยากได้แทงค์อ่ะมาลองสุ่มกันนะรอบนี้จะสุ่มสักสิบครั้งนะ สองหนึ่งสองพันหนึ่งสองพันหนึ่งร้อย ruby นะครับผมอ่ะจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ไป ปึ๊บ อ่าตัวนี้มูลลดน้ำหนักตัวนี้ได้แล้วนะเป็นธาตุแสงตัวแรกนะที่ได้นะ แชมเปญเฮ้ย เบามายากล หยุดเลยไหม เฮ้ย หยุดเลยครับผมพอละ <laughs> พอละทุกคนเออมันได้แทงแล้วนะ ผมเอาตัวนี้มายืนแทงแทนได้ไหมเออระยะเก้าสิบนะก็ถือว่าดีนะ ดีกว่าตัวที่ผมเออยังไม่เคยได้แต่ว่าตัวนี้ใช้แร่เยอะมากนะเออ โอ้ได้แสงมาสองตัวพอแล้วครับผมขอประหยัดรูบี้นะหรือจะเอาต่อดี เออเอาต่อดีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูตู้กาชาก่อนนะว่ามันเหลืออะไรบ้างที่เราโอ้ตัวนี้ก็ตัว damage ด้วยนะ เออไปอนุบิสไป ไปเถอะลองสุ่มดูมาสักอีกเก้าครั้งดูนะ เผื่อได้มาอ้าวได้ฮอกกี้นะครับผมอ้าเป็นธาตุแสงด้วย ธาตุแสงมาหน่อย เอ้ามายากลมาสองตัวเลยนะ อะไรจะดวงดีขนาดนั้นล่ะ ได้มายากลมาอีกแล้วนะครับ ไปต่อครับ อนูบิสมา อนูบิส ก็ยังไม่ออกนะ อ่ารอบ ปึ๊บ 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 อืม อืมเงียบเลยนะ รอบนี้ เอาเดี๋ยวกลับไปเปิดใหม่ อ่า ไปนะ ไปครับผม ขออนูบิสเถอะนะ จะตกกระป๋องหรือว่าตกยุคตก meta อะไรก็ตามนะอยากได้นะเอามาเป็นแท้งนะ จริงๆผมควรจะหยุดตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ได้บาวมายากลนะครับผม อืม ไปอีกครั้งสุดท้ายครับผม ให้ ruby เหลือ แปดพัน ruby พอ นะ อ่าไม่กดแล้วเอาแบบไม่กด อานูบิส โป่งโรบินฮูด ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยแสงไม่ออกเลยนะออกแค่สองตาแรกเองเท่านั้นแหละ เฮ้ย ไม่ออกละ อ่ามาตัวสุดท้ายอาม่ามา อาม่านะเทพีอาม่าเทราสึนะครับผมสรุปแล้วนะได้ตัวแสงประมาณ สามสี่ ตัวนะทุกคนอืม ได้ธาตุแสงนะฮะ ได้มาห้าตัวนะครับผม หนึ่งพัน รูบี้มั้งเอ๊ะไม่ใช่ก็เยอะอยู่นะเมื่อกี้ประมาณ หนึ่งพัน กว่ารูบี้นะครับผมก็ได้มาประมาณนี้นะ ทีแรกผมควรจะอยู่ตั้งแต่ครั้งนี้นะอืม ไม่เป็นไรครับผมตัวนี้ก็ได้แล้วนะน่าเสียดายนะตัวนี้ก็ไม่น่าจะปั้นนะเพราะว่าผมก็มีตัวกันบินแล้วนะ ก็คือตัวนี้เอาตัวนี้มาใช้ก็ได้หรือว่าผมใช้เอ่อเป็นเซลลี่หมากรุกดีกว่านะอาม่าก็มีแล้วนะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ในเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาปั้นตัวนี้ ไปเป็นแทงนะแทนในตัวนี้ครับผมอืม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ